สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องของอาจารย์เกษมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเราก็กลับมาเจอกันตอนนี้4 ทุ่มเกือบจะ4 ทุ่มครึ่งแล้วนะวันอาทิตย์นะครับดูข่าวนี้กันดีกว่าพอดูข่าวนี้เสร็จปุ๊บผมนี่แทบจะวิ่งลงไปที่ครัวไปดูว่าซีอิ๊วขาวที่ผมกินนี่มีแบบนี้หรือเปล่านะ เรื่องนี้นะ จากกระบี่ครับเขาบอกว่าพบอีกสิ่งแปลกปลอมในขวดซีอิ๊วขาวคือเมื่อสักประมาณช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านไปก็มีเรื่องของซีอิ๊วขาวใช่ไหมที่ไปเจอไอ้สิ่งแปลกปลอมอะไรบางอย่างที่อยู่ในขวดซีอิ๊วซึ่งตอนแรกก็นึกว่าข่าวนั้นจะจบไปแล้วแต่ปรากฏว่า วันนี้มีข่าวเพิ่มเติมมาอีกว่าโผล่อีกที่ร้านหนึ่งนะสสจ.นะตอนนี้ก็กำลังที่กระบี่ก็กำลังเร่งตรวจสอบว่าเอ๊ะไอ้สิ่งแปลกปลอมอันนี้จริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่นะสาธารณสุขจังหวัดที่กระบี่เขาก็รีบลงไปดูเลยเราไปเริ่มต้นดูอันนี้จากมติชนออนไลน์กันก่อนเลยดีกว่านะครับในมติชนออนไลน์ก็โพสต์ให้เห็นถึงสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในขวดซีอิ๊ว อยากรู้เหลือเกินว่าไอ้สิ่งนี้นี่มันคืออะไรไปดูเรื่องนี้พร้อมกันจากมติชนออนไลน์นะครับในมติชนออนไลน์ก็บอกว่าชาวกระบี่พบสิ่งแปลกปลอม ในขวดซีอิ๊วขาวอีกยันซื้อจากคนละร้านจ่อเลิกบริโภคตอนนี้สาธารณสุขจังหวัดก็ส่งตัวอย่างไปตรวจแล้วนะอันนี้ก็เป็นข่าวที่มติชนออนไลน์ลงเอาไว้สดๆร้อนๆเมื่อสักประมาณ1ชั่วโมงที่แล้วนะ30 พฤษภาคมครับผู้สื่อข่าวมติชนออนไลน์ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน ที่จังหวัดกระบี่นะครับว่าพบสิ่งแปลกปลอมเป็นตะกอนคล้ายกับซากสัตว์เลื้อยคลานอยู่ในซีอิ๊วขาวยี่ห้อหนึ่งซึ่งมีโรงงานผลิตอยู่ในภาคใต้ หลังจากที่ซื้อมาจากที่ร้านขายของชำในหมู่บ้านส่วนอีกขวดหนึ่งนี่คือเจอที่เขาพนมนะอันนี้คือชาวบ้านเขาไปเจอที่ตำบลเขาดินอีกขวดหนึ่งก่อนหน้านี้เขาไปเจอที่ตำบลหน้าเขานะอยู่ที่อำเภอเขาพนมที่จังหวัดกระบี่ว่าพบสิ่งแปลกปลอมเหมือนกันนะเอาเราไปดูอันนี้พร้อมกันดีกว่าทั้งนี้นะครับจากการสอบถามผู้ที่เจอก็บอกว่าไปซื้อมาจากร้านค้าในหมู่บ้านแล้วก็เห็นข่าวว่าเจอสิ่งแปลกปลอมตั้งแต่เมื่อช่วง ต้นสัปดาห์ก็เลยไปลองดูในครัวก็เหมือนผมเลยนะผมอ่านข่าวนี้เสร็จผมอยากรีบลงไปที่ครัวเลยนะ เขาบอกอ้าวก็ไปเจอเหมือนกันด้วยซึ่งแต่ละคนที่เจอก็นำภาพและคลิปมาลงในโซเชียลมีเดียก็เลยทำให้มีผู้ที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันหลายรายแล้วก็บอกว่าอาจจะเลิกบริโภคซีอิ๊วขาวยี่ห้อนี้เนื่องจากเจอหลายขวดแต่ว่าในข่าวก็ไม่ได้บอกนะว่ายี่ห้ออะไรนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็คือผู้ที่เขาซื้อกินกันเป็นประจำนี่ก็บอกว่าเขาก็กินกันมาหลายสิบปีแล้วซึ่งมันก็ไม่ได้คือไม่ได้ซื้อจากร้านค้าที่หมู่2เหมือนแบบเดิมนะแต่ว่าซื้อจากร้านค้าอีกแห่งหนึ่งที่ พื้นที่บ้านควนพุน ที่ตำบลเขาดินก็ไปเจออีกเหมือนกันนะก่อนหน้านี้ครับเขาบอกว่าเจ้าของร้านขายของชำแห่งหนึ่งที่ตำบลเขาดินเนี่ยนะครับก็ไปพบสิ่งแปลกปลอมคล้ายๆกับเป็นซากสัตว์เลื้อยคลานอยู่ในขวดซีอิ๊วยี่ห้อดังของภาคใต้แล้วก็ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ ร่วมกับสสอ.เขาพนมโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านกอตงนะครับก็ลงพื้นที่ไปเก็บตัวอย่างแล้วก็ ไปเก็บตัวอย่างทั้งขวดทั้งน้ำซีอิ๊วขาว4ขวดซึ่งเหลือจากที่ลูกค้าซื้อไปเพื่อเอาไปตรวจสอบว่าสิ่งที่เจอปนมานั้นมันคืออะไรถ้าหากว่าไม่ใช่วัตถุดิบจากการผลิตก็จะมีความผิดเนื่องจากเป็นสินค้าที่ได้ขออนุญาตจากอย.แล้วนะ ความน่ากลัวของมันก็คือ กินไปเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ว่ากว่าจะมาเจอ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในขวดเรายังไม่ได้กินนี่สิก็ว่าไปอย่างหนึ่งแต่นี่อันนี้คือกินไปแค่ไหนเราไม่รู้ถึงจะมาเจออันนี้แบบสยองมากเลยนะ ในมติชนออนไลน์ก็บอกว่าทางสสจ.กระบี่เองตอนนี้ก็มีการส่งตัวอย่างไปตรวจสอบแล้วส่วนชาวบ้านที่เจอเพิ่มที่มีลักษณะเหมือนกันนี่ก็คงจะต้องรอผลตรวจสอบว่าสิ่งแปลกปลอมมันคืออะไร กันต่อไปนะ ไปดูต่อเพิ่มเติมจากมติชนก็แล้วกันนะมติชนออนไลน์เขาก็มีบอกว่าชาวกระบี่ผวาไม่รู้ตัวอะไรอยู่ในขวดซีอิ๊ว สุดกังวลเจอกันหลายขวดลักษณะคล้ายซากสัตว์โอ้ยกินไปแค่ไหนเราก็ไม่รู้ โอ้ย แล้วมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ด้วยเนี่ย แล้วมันตกลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ด้วยเนี่ย แล้วยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ด้วยนะในข่าวก็ไม่ได้บอกเดี๋ยวโดนฟ้องร้องนะ เอาไปดูต่อจากมติชนกันแล้วกันเรื่องเดียวกันในแนวหน้าก็ลงไว้ด้วยเหมือนกันนะในแนวหน้าออนไลน์ในแนวหน้าก็ลงภาพให้เห็นนะบอกโผล่อีกสิ่งแปลกปลอมในซีอิ๊วขาวโอ้ย บ้านขออภัยครับในบ้านเมืองครับในบ้านเมืองบ้านเมืองนะบ้านเมืองเข้มข้นครบเครื่องเรื่องข่าวนะในบ้านเมืองออนไลน์ก็บอกว่าโผล่อีกร้านซีอิ๊วขาวมีสิ่งแปลกปลอมในขวดทางสสจ.กระบี่ตอนนี้ก็เร่งตรวจสอบว่าเอ๊ะมันคืออะไร เรื่องนี้เกิดขึ้นวันนี้ครับ30 พฤษภาคมผู้สื่อข่าวบ้านเมืองนะครับก็รายงานบอกว่าภายหลังจากที่มีชาวบ้านในหมู่ 2 ตำบลเขาดิน อำเภอเขาพนมที่จังหวัดกระบี่นะครับไปพบสิ่งแปลกปลอมคล้ายซากสัตว์ในขวดซีอิ๊วขาวยี่ห้อดังของภาคใต้ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกนะว่ายี่ห้ออะไรนะครับล่าสุดเลยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ก็ร่วมกับทางสสอ.เขาพนมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกอตงก็ลงพื้นที่ไปเก็บตัวอย่างขวดแล้วก็น้ำซีอิ๊วจำนวน4ขวดอย่างที่ในมติชนออนไลน์ได้ลงเอาไว้นะซึ่ง4ขวดนี้ก็เหลือจากที่ลูกค้าซื้อไปเพื่อ ตอนนี้ก็เก็บตัวอย่างเพื่อนำไปตรวจสอบว่าสิ่งที่ปนมานั้นมันคืออะไรถ้าไม่ใช่วัตถุดิบจากการผลิตก็จะมีความผิดอย่างที่บอกว่าเนื่องจากว่ามีการขออนุญาตอย.แล้วแต่ทำไมมันมีอะไรปลอมปนไปแบบนี้นะในบ้านเมืองก็มีความคืบหน้าบอกว่าผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าขณะนี้นอกเหนือจากร้านค้าที่หมู่2ตำบลเขาดินก็ปรากฏว่า ก็มีชาวบ้านเจออีก2พื้นที่นะที่หมู่7ซึ่ง ไม่ได้ซื้อจากร้านค้าหมู่2แต่ว่าซื้อจากร้านค้าแห่งหนึ่งที่บ้านควนพุนหมู่7ตำบลเขาดินส่วนอีกขวดหนึ่งเจอที่หมู่6นะครับหน้าเขาอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ซึ่งก็มีลักษณะแปลกปลอมเหมือนกันซึ่งจากการสอบถามผู้ที่เจอเขาบอกว่าไปซื้อมาจากร้านค้าในหมู่บ้านแล้วก็เห็นข่าวว่าเจอสิ่งแปลกปลอมก็เลย ลงไปที่ครัวไปดูเขาเจอเหมือนกันนะ คือถ้าไม่เจอก็จบนะแต่ถ้าเจอนี่คือช็อกเหมือนกันเลยนะซึ่งแต่ละคนที่เจอก็นำภาพและคลิปก็มาแชร์ลงโซเชียลมีเดียก็เลยทำให้มีผู้ที่ไปแสดงความคิดเห็นหลายรายก็บอกว่าอาจจะเลิกบริโภคซีอิ๊วขาวยี่ห้อนี้เนื่องจากว่าเจอมาหลายขวด แม้ว่าจะซื้อประจำมาหลายสิบปีอันนี้ก็เหมือนกับที่ในมติชนออนไลน์ลงเอาไว้นะแต่ว่าล่าสุดเลยก็คือ ทางสาธารณสุขอำเภอสสอ.ก็คือนายประดิษฐ์สุข พัฒนศรีกุล ก็ระบุบอกว่าตอนนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ก็มีการส่งตัวอย่างไปตรวจสอบแล้วส่วนชาวบ้านที่เจอเพิ่มก็มีลักษณะเหมือนกันหลังจากนี้คงจะต้องรอตรวจสอบผลการตรวจสอบว่าสิ่งแปลกปลอมที่เจอนั้นมันคืออะไรนะ แต่มันก็สยองไปแล้วเนาะกินไปแล้วด้วยนะ อ่ะยังไงก็ไปดูต่อเพิ่มเติม จากทั้งบ้านเมืองแล้วก็จากทั้งมติชนออนไลน์ก็แล้วกันนะยังไงตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวระวังเนื้อระวังตัวระวังสุขภาพกันของจะกินก็ต้องร้อนๆนะครับแล้วก็เรื่องของสุขอนามัยต่างๆก็ต้องดูแลตัวดูแลเนื้อดูแลตัวกันให้ดีๆกันแล้วกันนะอ่ะในไลฟ์นี้เราก็ไลฟ์กันมาเกือบ10 นาทีแล้วครับขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับการติดตามรับชมจนกว่าจะได้พบกันใหม่นะครับอย่าลืมไปพลิกขวดซีอิ๊วดูกันนะว่ามีอะไรปลอมปนมาหรือเปล่านะขอบคุณมากฮะขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม